สวัสดีครับเพื่อนๆหัวใจช่างนะครับ คลิปนี้จะมาลำดับขั้นตอนการทำโครงหลังคาทรงจั่วนะครับ สำหรับหลังนี้ผมจะให้เป็น โครงที่มีมุม 20 องศานะครับ มุงหลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับ เราจะเริ่มที่วางอาเสก่อนนะครับ ตัวสีเหลืองๆนะครับ คือลำดับเราจะขึ้นตัว อาเซตัวริมที่เป็นสีเหลืองก่อนนะครับ ขึ้นเชื่อมติดกับเพจที่หัวเสาไม้นะครับ เชื่อมติดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาขึ้น ขื่อนะครับ วางขื่อทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เมื่อเราวางขื่อเสร็จเราก็จะตัดดั้งมาตั้งนะครับ ความยาว 1.23 นะครับ ดั้งนะครับ เราจะได้มุม ที่จะวางจันทันที่ 20 องศาพอดีนะครับ ผมว่ามุม 20 องศาสำหรับหลังนี้มัน ดูพอดีนะครับ ดูลงตัวนะครับ ก็เลยจะทำ มุมของหลังคา 20 องศานะครับ ส่วนหัวของอกไก่นะครับ ก็จะทำเอาเพลทเหล็กมา ปิดหัวนะครับ ปิดหัว ทั้งหัวอกไก่หัวอาเสนะครับ ทั้งสองฝั่ง ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ปิดทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะมา ตัด ท้ายจันทันนะครับสำหรับหลังนี้ผมจะให้เป็นทรงดิ่งนะครับ เราจะใส่ เชิงชายเป็นแนวดิ่งลงไปนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเรามาเจอกัน ทำเชิงชายนะครับ